สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ หนึ่งจุดยี่สิบเก้า นะครับ เสื้อยืด สาม ขนาดนะครับ คือขนาด ห้าสิบสี่ ตัว ขนาดเล็ก ห้าสิบสี่ ตัว ขนาดกลาง หกสิบ ตัว และขนาดใหญ่ สี่สิบแปด ตัวนะครับนำเสื้อยืดมานะครับ แต่ละขนาดนะครับ มาจัดใส่ถุงถุงละเท่าๆกันนะครับ โดยไม่ปนกัน จะจัดเสื้อได้มากที่สุดกี่ถุงนะครับ และได้จัดแล้วได้อ่าจะจะได้ถุงละกี่ตัวนะครับและได้กี่ถุงนั่นเองนะครับ อ่ะนำเสื้อมาแบ่งจัดใส่ถุงเท่าๆกันครับ แสดงว่าเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมาย แบ่งใส่ถุงเท่าๆกันนะครับ เครื่องหมายอะไรนั่นเอง เครื่องหมายหา แสดงว่าข้อนี้เขาให้หาอะไรนั่นเอง หอรอมอนั่นเองนะครับ อ่าเขาให้หาหอรอมอครับ แน่นอนครับ มีเสื้อสามขนาดครับ ไซส์เล็ก ไซส์ S ไซส์กลาง ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ใหญ่นะครับ ห้าสิบสี่ ครับ ไซส์เล็กมี ห้าสิบสี่ ตัวไซส์กลางมี หกสิบ ตัว และไซส์ใหญ่มี สี่สิบแปด ตัวครับ หานะครับ แบ่งใส่ถุงนะครับ เท่าๆกัน อ่า หาหอรมอทำไงครับ แยกตัวประกอบนั่นเอง ห้าสิบสี่ คือ หกคูณเก้า หก เกิดจาก สองคูณสาม นะครับ เก้า เกิดจาก สามคูณสาม นั่นเองนะครับ หกสิบ นะครับ เกิดจาก หกคูณสิบ หก เกิดจาก สองคูณสาม นะครับ สิบ เกิดจาก สองคูณห้า นั่นเองนะครับสี่สิบแปด ครับ เกิดจาก หกคูณแปด หก เกิดจาก สองคูณสาม แปด เกิดจาก สองคูณสองคูณสอง นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่เช็คก่อนนะครับ สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คูณสอง ได้ ห้าสิบสี่ อันนี้ถูก ห้าคูณสอง เป็น สิบ สามคูณสอง เป็น หก หกคูณสิบ เป็น หกสิบ ถูก สิบสอง สิบสองคูณสี่ได้ สี่สิบแปด อ่ะ พี่แยกตัวประกอบถูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหอรมอ หอรมอมีตัวไหนบ้างครับ ก็ สองคูณสาม นั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับ สองคูณสาม มีตัวอื่นอีกไหมครับ มีซ้ำกันอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ อ่า ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหอรมอเท่ากับ สองคูณสาม หรือเท่าไหร่ครับ หก หน่วยเป็นอะไรครับ ตัวนั่นเองนะครับ ได้คำตอบแรกยังครับ คำตอบแรกแล้วนะครับ ก็คือก็คือ หก ตัวนั่นเอง เราจะแบ่งใส่อะไรครับ แบ่งใส่ถุงนะครับ แบ่งเสื้อแต่ละไซส์นะครับ ใส่ถุงถุงละเท่าไหร่ครับ หก ตัวนั่นเองนะครับ ทีนี้ไซส์กลางมีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ตัว จะแบ่งได้กี่ถุงครับ ก็เอา หก ไปหาร ห้าสิบสี่ ได้เท่าไหร่ครับ หก ไปหาร ห้าสิบสี่ ได้ สามคูณสาม เป็น เก้า ถุงนั่นเองนะครับ อ่า เอาหกไปหารหกสิบครับไซส์กลางครับหกสิบตัวเอาหกถุงละหกเอาไปหารได้กี่ตัวครับได้ห้าคูณสองเป็นสิบหน่วยเป็นถุงนั่นเองนะครับอ่าเอาหกไปหารไซส์ใหญ่ครับมีสี่สิบแปดตัวเอาหกไปหารสี่สิบแปดได้เท่าไหร่ครับสองคูณสองคูณสองหน่วยอ่าได้เท่าไหร่ครับได้แปดหน่วยเป็นถุงนั่นเองนะครับอ่าเอาหกไปหารสี่สิบแปดได้แปดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่สองครับ ได้ยังครับ คำตอบที่สองได้แล้วจะจัดได้กี่ถุงครับก็เอาจำนวนถุงแต่ละไซส์มาบวกกันเลย เก้าบวกสิบเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับแสดงว่าเขาจะจัดใส่ถุงเอาเสื้อแต่ละไซส์นะครับมาจัดใส่ถุงนะครับได้รวมกันทั้งหมดทั้งสามไซส์นะครับคือยี่สิบเจ็ดถุงนั่นเองนะครับอ่าเป็นคำตอบครับ